อัปเดตกันแบบต่อเนื่องนะครับสำหรับ Toilet Tower Defense Roblox Classic Event จริงๆแล้วนะครับอีเวนต์นี้เนี่ยเป็นอีเวนต์ที่จัดโดย Roblox โดยตรงนะ และ map Toilet Tower Defense เนี่ยเป็นหนึ่งใน map ที่ถูกเลือกให้มาจัดอีเวนต์นี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่ง feeling ของอีเวนต์เนี้ยมันจะเหมือน Egg Hunt เลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าความอลังการนะครับมันจะไม่เท่า Egg Hunt นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรถูกเพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวอีเวนต์นั่นเองนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ จุดเกิดเราเลยนะอ่าหรือว่าใครเนี่ยขี้เกียจเดินนะครับ สามารถกดที่ข้างขวาของจอได้นะครับ ตรงนี้นะเห็นคำว่า Roblox Classic ไหมนี่นะครับ อ่ามันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า quest ให้เราทำนะครับ ซึ่ง quest พวกนี้นะครับ เราเนี่ยจะต้องลง map ใหม่เท่านั้นนะครับ นี่นี่ชื่อว่า Crossroad นะครับ map นี้เนี่ยไม่ยากนะครับ เท่าที่ผมไปลองมาเนี่ย มันคือด่านปกตินะครับ แต่ว่าแค่มันเป็นแบบ Roblox Classic เฉยๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ wave สุดท้ายเนี่ยมันจะมีบอสเพิ่มเข้ามานะครับ คือเขาจะเพิ่มบอสมา wave สุดท้ายของทุกๆ ความยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Easy ถึง Nightmare เลยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำ quest พวกนี้นะครับ quest เนี่ยมีเอาชนะความยากระดับง่ายนะครับ แล้วก็ได้รับ coin สองร้อย นะ ฆ่า toilet หนึ่งพัน ตัวนะครับ แล้วก็เอาชนะความยากระดับปานกลางนะครับอ่าพอเราทำสี่ quest นี้เสร็จเนี่ย เราก็จะได้ทางด้านของ Classic Cameraman นะครับ พอเราได้ Classic Cameraman แล้วเนี่ย เราก็ต้องเอา Classic Cameraman เนี่ยมาทำ quest ที่ ห้า นะครับ นั่นก็คือการจัดการ toilet หนึ่งพัน ตัวโดยใช้ Classic Cameraman นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมหา ticket นะครับ สิบ อัน มันจะอยู่รอบๆล็อบบี้นี่เลยนะครับ เนี่ยอยู่รอบนี้เลย ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินหานะครับ เพราะว่ามันง่ายนะ ง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตเนี่ยไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหา ticket กันดีกว่านะครับ ต้องเรียกว่า TIX สิถึงจะถูก อ่ะ โอเค let's go ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาหา TIX ทั้งหมดกันนะครับ แต่ก่อนเราจะไปหากัน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพจุด TIX ทั้งหมด สิบ จุดให้ดูนะครับ ซึ่งจุด TIX เนี่ยจะมีตามนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่อยากเดินตามในคลิปนะ อยากหาด้วยตนเองนะครับ สามารถเดินไปจุดที่ผม mark ไว้ได้เลยนะคุณผู้ชม โอเค แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากเดินตามผมก็เดี๋ยวมาเริ่มกันครับ อ่ะ มาเริ่มกันที่จุดแรกนะครับ จุดแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ เก็บไปนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ได้แล้วนะครับ หนึ่งอัน แล้วก็จะได้เหรียญตาด้วยนะคุณผู้ชม ทีนี้จุดที่สองนะครับ ให้เราหันหลังมานะ แล้วก็มาตรงประตูวาร์ปตรงนี้นะครับ เดินตรงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเก็บอันนี้นะครับ มาเก็บตรงหินก่อนได้นะคุณผู้ชม อ่ะ มาเก็บตรงหินก่อนก็ได้นะครับ จริงๆไปเก็บประตูวาร์ปแล้วก็ย้อนมาเก็บอันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมว่าเก็บตรงหินก่อนดีกว่านะ พอเราเก็บตรงหินไปแล้วนะครับ เราก็มาเก็บตรงนี้นะครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไหม อย่ากด teleport นะครับ ให้กดอันนี้นะนี่ มันจะอยู่ข้างบนประตูวาร์ปตรงนี้นะครับ ตอนนี้เก็บไปสามอันแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราเดินมาทางนี้นะครับ จะอยู่ตรงปาล์มพาราไดซ์อันนี้นะคุณผู้ชม นี่มันก็จะอยู่บนยอดตึกอันนี้นะครับ นี่เก็บไปเลยนะครับ เห็นไหมปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้สี่อันแล้วนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนะคุณผู้ชม มาตรง post office นะครับ ก็จะอยู่ตรงกล่องลังตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม อ่ะ อันที่ห้านะครับ ตอนนี้เก็บไปห้าอันแล้วนะคุณผู้ชม ทีนี้เดินมานะครับ มาตรง กระดาน leaderboard นะครับ อันนี้อันที่หกนะฟึบ อ่ะเก็บไปนะครับ แล้วก็เดินตรงมาอีกนะครับ เดินตรงมาอีก เดินตรงเข้าไปนะคุณผู้ชมก็จะเจออันนึงตรงนี้ อ่ะเก็บไปนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ เป็นเขียนว่า อี วัน Boat ด้วย <laughs> อ่ะเก็บไปนะคุณผู้ชม เล็งดีๆนะครับอ่ะตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณสองอันนะครับ เราก็เดินกลับมานะครับ เดินไปเดินไปตามทางไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดินไปนะครับผมอ่ะทีนี้ มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดตรงไหนเอ่ยนี่นะครับผมหน้าถ้ำตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรง Toilet Lab นะ อันที่เก้านะครับอ่ะเก็บไปนะฟึบอ่ะทีนี้เหลืออันสุดท้ายนะครับสำหรับอันสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคุณผู้ชม นี่นี่นี่คุณผู้ชมอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> นี่อยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ะตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ ครบสิบอันแล้วนะครับ ไหนดูซินี่ครบแล้วนะคุณผู้ชม แค่นี้นะครับ ง่ายมากนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครตัวใหม่กันนะครับ มีชื่อว่า Classic Cameraman นั่นเอง ตัวนี้นะครับเป็นตัวระดับ Legendary นะ สามารถหาได้จากอีเวนต์ใหม่เลยนะ ซึ่งดูจาก stat ภายนอกเนี่ยคือดูดีมากนะครับ ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น วง ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ตีเป็น splash ด้วยนะคุณผู้ชม ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่หกร้อยนะครับตะกี้เกือบพูด ห้าร้อย ขออภัยนะ อ่ะ วางไปนะครับ ฟึบ อ่า พอวางไปนะครับ ขั้นแรกเขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชม <laughs> หน้า Roblox ด้วย damage เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ วง สิบสอง ความเร็วในการโจมตี สอง วินะครับ แล้วก็ยังตีเป็นเดี่ยวอยู่นะ รู้สึกว่าแอนิเมชันในการโจมตีจะเป็นการใช้ดาบฟันนะครับไม่มี sound effect นะ ตอนนี้ อัพขั้นแรกใช้ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ลองอัพดูซิ อ่ะ เหมือน damage จะลดลงนะครับ เหลือ สามพันห้าร้อย วง ยี่สิบห้า ความเร็วการโจมตี ศูนย์จุดห้า วินะ ยังตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวอยู่นะครับ อ่า ร่างนี้นะครับ damage น้อย แต่ว่าตีไวขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ <laughs> มีเสียงหนังกระติกด้วย โอเค โอเค ไม่เลวนะครับ ไม่เลวนะสำหรับตัวนี้ อัพขั้นต่อไปใช้ สี่พันแปดร้อย นะครับ ลองอัพซิ ฟึบ เอา ปาบอลซะแล้ว damage เป็น หมื่นห้าพัน แล้วนะครับ วง สี่สิบ ความเร็วในการโจมตี หนึ่ง วินะ แล้วก็ยังเป็นเป้าหมายเดี่ยวอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมแอบไปลองมาเนี่ย ตัวนี้ไม่สามารถกัน stun ได้นะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นตัวนี้ต้องเอาหมอมาด้วยนะครับ ไม่งั้นโดน stun ยาวแน่นอน ถ้าเป็นพวก Nightmare อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม โอเค บอลนี่มี sound effect ดึงๆด้วยนะครับ ดูดูดู อ่ะ อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ โอ้โห อัพอย่างแพง อ่ะ อัพสิ อ่า ตันแล้วนะครับ damage เป็น สามหมื่น นะคุณผู้ชม วง ห้าสิบห้า ความเร็วการโจมตี หนึ่ง วิ แล้วก็ตีเป็น splash แล้วนะครับ รัศมีระเบิดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า นะคุณผู้ชม เห็นไหมอุ้ย รัวอยู่นะเนี่ย ยิงอย่างรัวเลย หนึ่ง วิจริงไหมเนี่ย ผู้ชมยิงรัวมาก หนึ่ง วิจริงเหรอ น่าจะ หนึ่ง วิจริงแหละ แต่ว่ายิงรัวอยู่นะ มันดูรัวมากนะครับโอ้ใช้ได้เนี่ย ยิงยิงยิงเข้าไปโอ้ยิงหมดนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยน่าสนใจนะครับ คือข้อเสียของเขาเลยนะครับ คือยืนต้นเกมไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถกัน stun ได้นะสำหรับตัวนี้ ที่เหลือผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ เผลอๆตัวเนี้ยอาจจะเก่งเก่งกว่าระดับ mythic บางตัวด้วยซ้ำนะสำหรับเจ้า Classic Cameraman โอเคเดี๋ยวผมลองวางหลายๆตัวหน่อย ขอวางหน่อยนะ มาเลยโหแล้วดูเสียง ซาว อาร์ พี จี ซาวอันนี้นี่คือแบบซาว โอ จี จัดนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมขายเจ้าหมิววิ่งนะครับ ข้างหลังให้หมด เดี๋ยวผมจะมาวางเจ้าคลาสสิกข้างหน้านะคุณผู้ชม โอเค มามามาตัวไหนยังไม่ได้อัพเนี่ย ตัวนี้ โอเค อ่ะอ่ะวางไป มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบอสของด่านนี้ versus กับเจ้าคลาสสิกใครจะเป็นผู้ชนะนะคุณผู้ชม ตอนนี้บอสของอีเวนต์จะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะออกมาที่หลังบอสนี่นะ บอสตัวสุดท้ายของด่าน hard นะครับ ถ้าตัวนี้ตายปุ๊บบอสอีเวนต์ออกมาเลยนะ ตาย มาแล้วนะครับ เลือดหกแสนนี่นะครับ เรียกมาอีกตัวหรือเปล่า ปึ๊บแปลงร่างเรียบร้อยนะครับ <laughs> แอนิเมชันยังไม่จบเลยบอสตายแล้วคุณผู้ชม <laughs> โอ้สบายมาก อันนี้ถือว่าชิวๆนะครับ ชิวๆ เฮ้ย โอ้โหทุกคน มีคนดูคลิปนี้จบด้วย เพราะว่าในท้ายคลิปนี้นะครับ เราจะแจกเจ้า Knight อัปเกรด Titan Speakerman เวอร์ชันเซนจำนวน ห้ารางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับ กฎกติกาง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมพิมพ์ชื่อตัวละคร Roblox และกดติดตามช่องผม แค่นี้คุณผู้ชมก็มีโอกาสลุ้นรับเจ้า Knight อัปเกรด Titan Speakerman เป็นของตัวเองแล้วนะครับ เฉพาะคนที่ดูมาถึงตรงนี้เท่านั้นนะครับ รู้กันแค่วงในนะ <laughs> ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วนะะก็ลองพิมพ์ชื่อใน Roblox กันมานะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ สองถึงสาม วันให้หลังเดี๋ยวผมจะมาประกาศผลนะ ว่าใครได้บ้างนะครับ ในช่องสำรองของผมนั่นเอง โอเค เจอกันนะผม